สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าก้าวไกลถามกองทัพไทยรู้เห็นพม่าให้บินรุกล้ำโจมตีชนกลุ่มน้อยหรือไม่ จับตาปมไม่รีบตอบโต้รอ F-35 หรือ เมื่อเวลา 11:20 น.วันที่ 1 กรกฎาคมที่รัฐสภา นายมานพ คีรีภูวดล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล แถลงถึงกรณีที่มีเครื่องบินรบมิก 29 ของกองทัพอากาศเมียนมามาบินลุกล้ำน่านฟ้าอธิปไตยไทยเมื่อ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าทางเครือข่ายในพื้นที่ให้ข้อมูลกับตนมาว่าเครื่องบินดังกล่าวไม่ได้บินเข้ามารอบเดียวแต่บินเข้ามาถึง 3 ครั้งภายในเวลา 20 นาทีก่อนทำการโจมตีในเวลา 17 นาฬิกาด้วยการใช้อาวุธจากอากาศยานทำให้ประชาชนในพื้นที่ของไทยได้รับความเสียหายทั้งรถยนต์และพื้นที่การเกษตรแต่ทางกองทัพอากาศกลับปล่อยให้เกิดเหตุการณ์รุกล้ำถึง 3 ครั้ง นายมานพกล่าวว่าการโจมตีของกองทัพอากาศเมียนมาในรอบนี้ทางเครือข่ายในพื้นที่บอกว่ากองทัพเมียนมาไม่สามารถบินในน่านฟ้าของเมียนมาได้ เพราะเป็นพื้นที่ภูเขาและมีต้นไม้จึงต้องอ้อมเข้ามาบินในประเทศไทยถามว่ามีการรู้เห็นเป็นใจของกองทัพไทยหรือไม่ ที่เปิดให้มีการบินรุกล้ำโจมตีชนกลุ่มน้อย นายมานพยังกล่าวต่ออีกว่าเมื่อ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาทราบว่าทางแม่ทัพภาคที่ 3 ได้ไปพูดคุยในเรื่องของการบริหารจัดการชายแดนไทยเมียนมากับ พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้นำรัฐประหารเมียนมา ที่กรุงเนปิดอร์ทำให้เกิดความสงสัยว่า เหตุการณ์ในครั้งนี้มีการรู้เห็นเป็นใจกันหรือไม่อีกทั้งมีการรุกล้ำน่านฟ้าถึง 3 ครั้งทำไมจึงไม่มีการ ตอบโต้ทันทีเพราะเป็นเรื่องของภัยความมั่นคงจริงหรือจะใช้เป็นเงื่อนไขในการรอเครื่องบิน F-35 อย่างไรก็ตามเราต้องมีแนวทางเสนอการยุติความรุนแรงแต่ที่ผ่านมายังไม่เห็นท่าทีรัฐบาลไทยที่จะทำให้เกิดสันติภาพในนามของประเทศเพื่อนบ้านและอาเซียนขณะที่สถานการณ์ผู้ลี้ภัยการสู้รบตั้งแต่ 26-30 มิถุนายนมีจำนวนทั้งสิ้น 831 คนส่วนใหญ่เป็นเด็กและสตรีความคืบหน้าทูตรัฐเย้ยเก่งแต่กับ Lazada เจอพม่าแล้วหงอย ซัดการต่างประเทศต่อพม่าสุดล้มเหลว 1 กรกฎาคม นายรัฐ ชาลีจันทร์ เจ้าของเพจทูตนอกแถว อดีตเอกอัครราชทูตไทยในหลายประเทศ เขียนบทความวิจารณ์ กรณีท่าทีของกองทัพไทย ต่อเหตุการณ์ความมั่นคงของชายแดนที่ล่าสุดเครื่องบินรบของกองทัพพม่าได้ลุกล้ำน่านฟ้าในปฏิบัติการยิงอาวุธใส่ชนกลุ่มน้อย โดยระบุว่า เก่งกับลาซาด้าเจอพม่าแล้วหงอย ผู้แทนพิเศษด้านพม่าที่กระทรวงต่างประเทศตั้งมานั้นทำอะไรบ้าง ได้อ่านรายงานข่าวเมื่อวานนี้ เรื่องพม่าส่งเครื่องบินรบรุกล้ำดินแดนไทยเข้ามาถึง 5 กิโลเมตร นานร่วม 15 นาที เพื่อบินวกเข้าไปโจมตีกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเผด็จการทหารพม่าที่ได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนชาวไทย ลูกเด็กเล็กแดงต้องหนีหลบภัยกันจ้าละวัน วงเล็บ ที่ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวการสู้รบจากฝั่งพม่าที่กระทบและสร้างความเสียหาย ทรัพย์สินและการทำมาหากินอย่างต่อเนื่อง ก็มีหลายคำถามเกิดขึ้นที่ล้วนแต่บ่งชี้ถึงความล้มเหลวของทั้งด้านการป้องกันประเทศและนโยบายของไทยที่มีต่อพม่าอย่างชัดเจน จากการชี้แจงของโฆษกทอ.ที่ออกมายืนยันว่าเครื่องบิน F-16 ของไทย ขึ้นบินถึงที่หมายภายใน 5-10 นาที ชี้เครื่องบินรบเมียนมาไม่เป็นภัยคุกคาม เพราะไม่ได้พุ่งปักหัวเข้ามาในเขตไทย แต่ได้ใช้อาวุธกับชนกลุ่มน้อย แล้วม้วนตัวออกไป ทางกองทัพอากาศได้เฝ้าระวังและติดตามอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง จากการวิเคราะห์และดูจากสถานการณ์ ไม่พบว่าจะมีการบินเข้ามาในลักษณะของภัยคุกคาม เพราะเจตนาไม่ได้พุ่งตรงปักหัวมาทางเรา เพราะหากว่าเขายังไม่ล้ำแดน เข้ามาก็ยังไม่สามารถปฏิบัติการใดๆได้ เพราะจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่อกัน ยิ่งฟังดูเป็นการแก้ตัวที่คือการยอมรับโดยปริยายในความล้มเหลวของการป้องกันประเทศนะครับ คือถ้าจอเรดาร์ก็เห็นอยู่แล้วว่ามีเครื่องบินรบพม่าบินวนประชิดชายแดนอยู่นานขนาดนั้น ที่จะรุกล้ำเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ ก็ยังปล่อยให้เขารุกล้ำเข้ามาได้อีก โดยไม่คิดทำอะไรก่อนหน้า แทนที่จะส่งเครื่องบินของเราขึ้นไป เป็นเชิงป้องกันป้องปรามแต่แรก ถ้าเขา ยังบินวนได้ เราบินในเขตเราเองไม่ได้หรือต้องรอให้เขาบุกเข้ามาก่อนหรือ และจะมาบอกว่าดูแล้วไม่เป็นภัยคุกคามแต่นี่มันเป็นเรื่องของอธิปไตยและความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของคนไทยนะครับมันไม่มีความสำคัญเลยหรืออย่างไร การแถลงนี้ ก็เท่ากับยอมรับเองว่าถึงการปล่อยปละละเลยความหละหลวมในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศชาติและที่อ้างกลัวกระทบความสัมพันธ์อะไรนั่นน่ะคือตลกมาก ก็แล้วทางทหารพม่าเขากลัวหรือเกรงใจเราบ้างไหมล่ะครับหรือว่าเก่งแต่กับลาซาด้าแต่เจอพม่าแล้วหงอยความคืบหน้าบิ๊กป้อมโยนถามธรรมนัสปมเขย่าเก้าอี้นายกเชื่อประยุทธ์ไม่หวาดระแวง เมื่อเวลา 12:45 น.ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยยืนยันจะสนับสนุนพลเอกประวิตรในการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านส่วนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคนอื่นยังไม่ระบุชัดเจนจนถูกมองว่าเป็นการเขย่าเก้าอี้นายกว่าต้องไปถามร้อยเอกธรรมนัสว่าเขาคิดอย่างไรตนจะไปทราบได้อย่างไร ผู้สื่อข่าวถามว่าท่าทีของร้อยเอกธรรมนัสจะทำให้นายกรัฐมนตรีหวาดระแวงหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่มีหรอกเมื่อถามย้ำว่าทำไมร้อยเอกธรรมนัสรักพลเอกประวิตรแต่ไม่รักพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรกล่าวว่า จะไปทราบได้อย่างไรต้องไปถามเขา เมื่อถามว่าพรรคร่วมรัฐบาลยังมั่นใจในบารมีของพลเอกประวิตรว่าจะดูแลรัฐบาลได้ใช่หรือไม่พลเอกประวิตรปฏิเสธตอบคำถามก่อนขึ้นรถออกจากทำเนียบทันทีความคืบหน้า ชิ่งหนีประยุทธ์ไม่ตอบประเด็นการเมืองลั่นเอาจริงตามยึดทรัพย์ผู้ค้ายาเสพติด เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานมอบโล่ประกาศเกียรติคุณบุคคลและองค์กรที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี 2565 โดยนายกกล่าวตอนหนึ่งว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของรัฐบาลนี้คือการปรับปรุง กฎหมายยาเสพติด ที่รวบรวมและจัดทำเป็นประมวลกฎหมายยาเสพติดที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหายาเสพติดของประเทศ สร้างความสมดุลระหว่างการปราบปราม การป้องกัน การปฏิบัติรักษา ทำให้ประชาชนเข้าใจง่าย เข้าถึงและปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างถูกต้อง และเจ้าหน้าที่ ใช้เป็นเครื่องมือในการทำงาน นายกกล่าวด้วยว่า สิ่งสำคัญคือ มาตรการป้องกันผู้เสพรายใหม่ ซึ่งตนกังวลในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะยาเสพติดและที่ถอดพ้นไปแล้ว เราต้องระมัดระวังอย่างที่สุด คือผู้เสพรายใหม่ ผู้ทดลองและเยาวชน จะต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรืออะไรก็ตามที่มีผลต่อการพัฒนาสมองและสุขภาพไม่ให้ถูกทำลายตั้งแต่อายุอย่างน้อย เราต้องสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเด็กและเยาวชนให้ได้มากที่สุด ปฏิเสธการใช้ยาเสพติดทุกกรณี โดยการสร้างความรู้ความเข้าใจ ตระหนักถึงภัยและผลกระทบที่มีต่อตนและสังคม ซึ่งอาจจะจำเป็นต้องบรรจุ อยู่ในหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมให้หมู่บ้านชุมชนโรงเรียนปลอดยาเสพติด และส่งเสริมผู้ที่ผ่านการบำบัด ให้มีอาชีพสามารถหารายได้ที่สุจริตกลับคืนสู่สังคมและหลุดพ้นจากวงจรยาเสพติด นายกกล่าวว่าผลการปราบปรามยาเสพติดปัจจุบันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น ถ้าเราดูจากสถิติหลายอย่าง ดีขึ้นไม่ใช่ว่าเราไม่จับและดีขึ้น เรายิ่งจับให้มากขึ้นตามกฎหมาย และยาเสพติดลดลง อันนี้นะเป็นสิ่งที่เรารับได้ ส่วนการยึดทรัพย์ ขอเตือนว่ารัฐบาลเอาจริง ไม่ว่าใครทั้งหน้างานหลังงาน นายทุนต่างๆ จะต้องถูกกวาดล้างทั้งสิ้น ด้วยวิธีการทางกฎหมาย ไม่ใช่วิธีการอื่น ขอย้ำว่าทุกหน่วยงานต้องรับเรื่องไปพิจารณาคัดกรอง ดำเนินการอย่างเหมาะสม จากนั้นประยุทธ์ให้สัมภาษณ์อีกว่า สถานการณ์การแก้ปัญหายาเสพติดมีความก้าวหน้า ทั้งด้านของกฎหมาย การจับกุม การป้องกันและการบูรณาการร่วมกันกับประเทศเพื่อนบ้าน และกลุ่มประเทศยุโรปตะวันตก ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นให้สอบถามจากรัฐมนตรียุติธรรม ทั้งนี้ภายหลังจบงาน นายกให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะให้ผู้สื่อข่าวส่วนใหญ่จะมาถึง บริเวณทางเชื่อมตึกสันติไมตรี และเมื่อพูดจบแล้วก็เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปอย่างทันที ซึ่งน่าสังเกตว่านายกยังเลี่ยงตอบคำถามประเด็นการเมืองต่างๆ ตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ปฏิเสธตอบคำถาม กรณีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สส.จังหวัดพะเยา หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย ออกมาเขย่าเก้าอี้นายก โดยระบุหากรัฐมนตรีถูกโหวตคว่ำกลางสภา หัวหน้ารัฐบาลต้องพิจารณาตัวเองด้วย